สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับเมื่อนี้ส พาโชคกะ ยังอยู่ที่วัดบุรพารามครับพอช่วงเช้าก็ มาถวายปัจจัยรวมสางรวมแปลงน้ำหลวงพี่เพิ่นครับก็พอดีมานี่ก็มา เจอกับบริวารของปูเฮาครับมาเจอบริวารของปูครับนี่แหละครับบริวารของปู ก็รู้สึกว่าสิมีตัวเลข แนวทางครับไปฝากพี่ฝากน้องคือเก่าละครับจังใดพี่น้องกับเบิ้งไปน้ำกันครับว่าพี่น้องสิเห็นตัวใดครับก็ตามส พาโชคมากครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ยังบ่ฮู้ครับเดี๋ยวส พาโชคสิพาพี่น้องไปเบิ้ง ว่าสิมีตัวใด สิเป็นยังไงสิเป็นตัวดับตัวดีสิได้เสี่ยงโชคอ่างเที่ยงครับพี่น้องเฮาก็สิได้เสี่ยงโชคนำกันเนาะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่า เพิ่นสิให้ตัวใดเพราะว่าเพิ่น ขึ้นมาจากในวัดนี่แหละครับเป็นสัตว์เลี้ยงของปูของยาครับเพิ่นได้มาอยู่น้ำปูน้ำยาเลยครับตอนนี้อยู่บ้านปูเลยครับ ให้ไปไสก็บ่ไปว่าซั่นครับตอนนี้ ให้เพิ่นไปไสก็บ่ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ
โอ้ใช่อยู่
เบิ่งครับบัดนี้พี่น้องครับเบิ่งชัดๆเด้อครับ หาครับ หานำมาแล้วหนึ่ง เดี๋ยวหาอีก ต่อพระโชคเห็นหาแล้วพี่น้องสิเห็นหยังน้อบาดนี้เนาะให้พี่น้องอยู่ทางบ้าน เบิ่งน้ำกันครับ เบิ่งไปน้ำกันว่า สิเห็นตัวใด เป็นมาให้โชคให้ลาภแล้วนะครับพี่น้องครับ เอา ที่เห็นล่างๆนี่ขึ้นมานี่คือแปด นี่แหละครับแปดอยู่จุดนี้นี่พี่น้องเบิ่งเอา เห็นแปดแล้ว
เมื่อวานนี้เขาน้อยแม่นบ่
ครับเขาทั้งสามตัวเลย
เขาทั้งสามตัวโอ
เห็นแปด้ขึ้นมาล่างๆแล้วครับแปดบ่ล่างแล้วครับชัดเจนครับคือแปด ขันมีแปดก็ต้องมีหาครับเพราะหาอยู่นี่แล้วครับหายืนอยู่แล้วครับ หายืนครับพี่น้องหาเป็นตัวยืน พี่น้องเอาแปดใส่ได้ครับเด้อ
เบิ่งนี้
ห้าเป็นตัวยืน เดี๋ยวเบิ่งตัวหนังสือเพิ่นเขียนวางไหนเนาะเนาะ เป็นตัวบัวใบไม้ เป็น
บน
บัวใบไม้อยู่นี่
แปดห้าบนบ่
เห็นบัวใบไม้แล้วก็เห็นล้อลิงครับเอาทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเพิ่นว่า นี่ทั้งบนทั้งล่าง แต่ตัวหนังสือนี่เป็นบนล่างแน่นอนเนี่ย
ใจ
ล่อเรือแล้วก็บ่อใบไม้ครับ
ล่อเรือบ่
แล้วล่อเรือทั้งเทิงบ่อใบไม้ทั้งใต้ ยังอาจจะเป็นบนเป็นล่างแล้วเอาอย่างไรพี่น้องก็ไปเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ชัดๆครับ เป็นบริวารปู่ย่าแหละครับอยู่นี่ สามหาสอง สามหาสองนี่ชัดเจนครับสามหาสองเอาเอ็กซ์เป็นตัวได้ล่ะพี่น้องคือหลายตัวแถนอบัดนี้มีแปดหาแล้วก็มีสามหาสอง แปดหากับสามหาสองเด้อพี่น้อง อย่าลืมอย่าลืม แปดห้ากับสามห้าสอง ชัดๆครับพี่น้องครับชัด
อันนี้เลขหาสัตว์บ่
ๆครับ
นี่นี่เบิ่งดูตา
ครับเอานวลผ้ารวยเห็นหาสันชัด
โอ้ยเจ็ดห้า
ชัดเจนคือกันครับนี่เอาเอา
เจ็ดห้าวันนี้
เอาตัวลักก่อนนะครับเด้อตัวลักนี่สามหาสองก่อนครับ
นี่เจ็ดนี่ห้า
เอาต่างคนก็ต่างเห็นเห็นบ่คือกันเอาผู้หนึ่งเห็นเจ็ดหา
เห็นแล้วบ้านนี้ เห็นน้ำมูแล้วบ้านนี้
แต่ว่าสพโชคเห็น
ห้าน้อย
แปดหากับ
ห้าน้อยมือแรง
สามหาสองนี่แหละครับ สามหาสองนี่ชัดๆพี่น้องก็ลองไปเสี่ยงเบิ่งครับห้าน้อยเมื่อนี้
เจ็ดห้า เจ็ดห้า
อืมหางเทียกับเบอร์เบอร์เพราะกล้องมันปรับ กล้องปรับแสงเองครับท่านผู้ชมครับมันก็เลย เบิ่งหาเทียมันก็สิมั่วมั่งไอ้ยังมั่งครับมันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศครับ
เจ็ดห้านี่งามเด้อนี่เจ็ดห้าห้าน้อยมือแรง วันที่สิบเก้า
แต่ว่าสิ่งงามที่สุดก็คือแปดหาตอนนี้ นี่นะเห็นชัดๆเลยแปดกับหา
เอาต่างคนต่างเห็นเนาะค่ะ
ครับเนาะ
เนี่ยเอา นี่เจ็ดนี่ห้า นี่เจ็ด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 
อืมนอนพารวยเห็นเจ็ดเจ็ดครับเห็นเจ็ดหาท่าน
เจ็ดเจ็ดเอามีสามน้อยเด้อหุ่นแรง สามน้อยเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดห้าค่ะ
นี่เด้อครับพี่น้องอยู่จุดนี้ละพี่น้องเบิ่งเอาแปดหางามบ่ครับนั่นชัดเจนเลยทั้งแปดทั้งหาครับ
อ่ะ เอาไปเสี่ยงน้อยมือแรงเด้อค่ะวันที่สิบสังเกตตัวนี้นี่
ตอนนี้เบื้องด้านหลังเพิ่นครับพี่น้องครับมาเบื้องข้างหลังเพิ่นสิมีหยังอีกบ่ว่าซั่นแต่ทางท้องเห็นแล้วละผู้หนึงก็เห็น
อ่ะสังเกต
อ้าวมาทางนี้ก็เห็นหาอีกแล้วหางามอีหลี
ใช้สี่ลูก
อืมหาเห็นวัน ห้าชัดเจน แปดก็ชัดเจนนี่ โอ้แต่ว่าแปดหามาแห้งพี่น้อง สามสอง
โอ้น้ำขึ้นมาอยู่ทางหลัง
สามกับสองก็มีอีกสามสอง
สามสิบสอง
แต่แปดกับหามาแห้งเด้อพี่น้องเด้อแปดกับหา พี่น้องก็คือที่เห็นนะครับพี่น้องอยู่ทั้งบ้านก็ต้องเห็นคือกันครับ
โอ้ยคืองามแถบานนี้เห็นคักเห็นชัดแล้วเด้อ
ห้านี่ชัดเจนครับ
ห้า สี่
อ๋อ
ห้าสี่
ครับ แหงเบิงแหงมีตัวเลขได้เพิ่นมาให้ครับ
ห้าสี่
แล้วแต่ผู้สิเห็นเนาะครับเนาะ
ห้าน้อยมือแรงเด้อค่ะท่านผู้ชม พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเอาเด้อบานนี้ค่ะเห็นคักแล้วละบานนี้ห้าสี่ ห้าสี่
แต่ว่าหางามไม่ดี เอาที่ชัดๆเอาให้ชัดเจนเลยทั้งหลังนี่ ห้าสามสองอันดับแรกเลย ห้าสามสองเด้อพี่น้องอันดับแรก เบิ่งข้างหลังอันนี้ก็ได้แต่ว่า แปดกับห้าเป็นตัวยืนครับ แปดกับห้าเป็นตัวยืน
น้ำเบิ่งอยู่สี่บ่เห็นเด้
บ่หัวพี่น้องเสียไป ซื้อน้อยหรือไปเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบเป็นเลขใหญ่ก็ได้เด้อครับเด้อ ปู่เพิ่นอาจสิให้โชคให้ลาภเพราะอยู่ดีๆเพิ่นก็ขึ้นมาไหมครับ เพิ่นมาจากเบิ่งดูครับในป่าผลเพิ่นเข้ามาอยู่นี่ครับ มาอยู่บ้านปู่บ้านย่านี่ ให้หนีก็บ่หนีแม่พี่น้อง
เอา เอา
เพิ่นมาจาก
เบิ่งจังสี่คือออกแบบนั้นบาดนี้
มาให้โชคให้ลาภตัวนี้ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องครับผิดถูกก็อย่าว่ากันอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ถ้ามักชอบนำก็จังเอาไปลงทุนนะครับ ถ้ามักชอบก็จังนำไปลงทุน สองสามห้าหรือแปดห้านี่แหละครับ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าโอ้สอพระโชคนี่เห็นนี่ยังเว้าไปหมดว่าซั่น บ่แม่นมันเห็นอีหลีครับเห็นอีหลีก็ได้เว้าให้พี่ให้น้องฟังอยากให้ นี่โชคนำกันครับ เพราะว่าอันนี้เป็นบริวารของปู่ เพิ่นขึ้นมาให้โชคครับบ่มีผู้ใดไปจับเพิ่นมาเด้ครับพี่น้องนี่
หืม
ครับงามนี่ว่าหานี่โอ้ย
หืมเลขหาทั้งนี้แห้งงามบัด เอาสี่ให้เบิ่งแน่อยู่หม่องใดก่อนเออนั่น เออ แม่น
ชัดเจนครับพี่น้อง
ชัดเจนเอาเลขหาอยู่หันงาม
เจ๊ก็ชัดเจนเอาสาม สองสามห้าเด้อพี่น้องเอ้ยทางนี้มาทางนี้เป็นแปดห้า นี่เท่านี้ครับพี่น้อง สรุปได้คือสองสามห้ากับแปดห้าครับ สองสามห้ากับแปดห้าครับอันนี้ก็ ให้พี่น้องเอา ไปจับลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบนะครับเด้อถ้ามีโอกาสครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือตัวเลขหลังเตาครับที่แถมถ่ายคลิปนี่ครับคือหลวงพี่เราบอกว่า เราเห็นอยู่หลังเตาครับพี่น้อง เป็นตัวเลขที่สวยงามครับเก้าห้าสองหกเจ็ดครับ พี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์เบิ่งครับ บางที่อาจจะเป็นเลขในใจเป็นเลขที่น่าลงทุน คันพี่น้องมักก็ลองไปหยิบลอตเตอรี่ไว้สักใบสองใบก็ได้ครับบ่ว่าจะเป็นเก้าสองหกเจ็ด ยังก็ได้ครับพี่น้องไปตัดเสือเอาครับ เพราะว่า หลวงพี่เพิ่นก็เห็นจังสี่เพิ่นก็แลอยากเอามาให้พี่น้องเบิ่งว่าที่สิ่งที่เห็นนี่มันเป็นจังไดว่าซั่นครับสวยงามบ่ว่าซั่นเพิ่นว่า ตามที่สพระโชคเบิ่งแล้วก็เป็นตัวเลขที่สวยงามเด้อพี่น้อง ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบก็ได้ครับพี่น้องสิบ่เสียหายหยังดอกใบสองใบครับอาจสิโชคดีก็ได้ครับ เพราะว่าหาลังเทียเต่าเพิ่นก็ให้โชคคือกันนะครับเด้อพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผิดถูกก็อย่าว่ากันขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมรับฟังครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ